สวัสดีค่ะ พบกับครอบครัวของเราอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ ตอนนี้คุณพ่อคุณลูกคุณแม่นะคะ กำลังพากันจะไปอาบน้ำนะคะนู่น เดินมาแล้ว ช่วงแถวนี้เขาก็ทำนาปรังกันแล้วนะคะ เนี่ย เพราะว่าอะไร ตรงนี้ยังมีน้ำอยู่นะคะ น้ำมูลที่เออเข้ามานะ โอเลนำทีมมาแล้ว นั่นค่ะ ตัวนี้ก็มากันแล้ว
คนเลี้ยงงัวครับ คนเลี้ยงงัว เจอคนเลี้ยงงัวด้วยครับ แล่นนะครับผม
มาแรงแท้งาม
คนเลี้ยงงัวมาถ่ายคลิปอย่างครับผม
งามมาแรงแท้ อาวาด
ตามนั้นเลยครับ
แอปเปิลแอปเปิลพอหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วไป ไปค่ะ เอาแอปเปิลมาให้แม่วาดนะคะ เพราะว่าได้มาลูกเดียว ดูนะงามโชคลัดหนาลัดหลังค่ะ
อ๋ออันเดียวกันบ่ครับ ต้นโจรกับต้นพริกอันเดียวกัน
<laughs>
จะมีอยู่แค่
เดี๋ยวเราไปดู
หนึ่งเดียวเพราะว่าเรา
ว่าเด็กๆของเราจะอาบน้ำตรงไหนนะคะวันนี้
แล้วมันก็สูญพันธุ์
งามโชคก็จะเข้าลงนาเขาตลอดเลย เขาหวานข้าวเลยเด้องามเด้อ จ้า แม่วาดของเรานะคะสุดสวยของเรา สาวสวยประจำบ้าน หาของดีละ ขนายไม่ว่า จ้า เอา
อยู่ตรงนี้ เลยมาเลยมากินน้ำตรงนี้เลยมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
กินน้ำตรงนี้นะคะ วาดลงได้เปล่า ไหนอะล่ะ อะไรลงได้ไหมลูก ไม่ใช่ลึกบ่
นี่เอาครับผมหนึ่ง
ลึกไหม
โอ้แน่นอนแต่ว่า ไปยืนหอดวะ
โอ้ยสงสารอาเตียเทวะ อาเตียตื่นตดวะ
กินอะไรลูกกินอะไร โอเล่ถ้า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 เขาอิ่มเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ อิ่มแล้ว นี่เขาบอกว่าเขาอิ่มครับผม
เล่นต้นไม้เล่นต้นไม้
อิ่มแล้วผมผมอิ่มแล้วพ่อผมอิ่มแล้วถ้าอิ่มแล้วเขาจะหันกระเป๋าออกครับ ว่าจะไม่อิ่มครับว่าจะไม่อิ่ม
อะไร ดูเจ้างาม ไปไหนงาม งามก็จะลงทงย่างเดียวเลยเขาให้มากินน้ำ บ่กินตีน้ำ <laughs> ดูหน้าบักหลาของเรานะ เบื้องหน้าเขา สายโหดเนาะ ไปไหนแล้วมามามา ไปแล้วค่ะ ไปบ่สนหยังกินตรงนี้บ่นี่กินตรงนี้ก็ได้นี่งามนี่ เออ เบิ่ง เบิ่งเด็กหน่อย เขากินน้ำไหมล่ะอ่ะ โอ้โห โอ้โห ทะเลาะกับต้นยูคาแล้ว
คือฮอร์โมนเขานะครับ
ตอนนี้ก็มากันแล้วนะคะ
มามาชมมา มามา ชมมา มา
ไปอาบน้ำ
เลยอาบน้ำเลยอาบน้ำ
ก็ให้ไปอาบน้ำนะงามโชคไม่อยากอาบ อะไรไม่อยากอาบแล้ว พี่เสียละหนาวนะ ไปแล้วไปแล้ว เห็นแม่ได้อะไรกิน อะไรหนาวค่ะลาบ่อยากอาบ
อะไรล่ะ
อาเถยไม่วาดไปอาบน้ำเลย เอาไม่วาดลงอาบน้ำก่อนนะ โอ้โหดูงามโชค กินใบข่อยใบข่อย กินต้นข่อยนะคะ
มาเด้อใครจะอาบน้ำมาเด้อ
เออเออเขาไปอาบน้ำแล้วพ่อไปแล้วนะ ตามกันไปเลย ตามไปแล้วตามไปแล้ว ต้องให้พ่อลงก่อนนะคะงามถึงจะกล้าลง เอา เอาลงทางไหนนี่ลงทางไหนดี ลงทางไหนดีหนู หนูจะลงทางไหนดี อ่าคุณพ่อลงไปแล้ว น้ำค่อยๆลง น้ำค่อยๆลงแล้วนะคะ อ่ะ อ่ะ แล้ว โอ้โหดูไม่วาดไม่วาด ไม่วาดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเจ้าเวีย <laughs> อ่า แกล้งเจ้าเวียแล้วโอ้ยพ่อน้อยก็โดนพ่อเรียกแกล้งแล้ว โอ้ยขึ้นไม่วาดแล้วนั่น งาม งามขึ้นแม่แล้วค่ะตอนนี้ แม่หนูขอขึ้นหลังหน่อยแม่ แม่หนูขอขึ้นหลังหน่อยเร็ว นี่นี่โอ้ยไม่วาดเข้าไป ไม่วาดบออะไรอย่าขึ้น โอ้ยทับน้องทับน้องงาม โอ้โหดูนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดำผุดดำว่ายโอ้ย โอ้ยไม่วาดบอกอะไรอย่าขึ้นแม่ อะไรอย่าขึ้นแม่โอ้ยเนาะ ขึ้นแม่เฮ็ดหยังนี่ โอ้ยมุดลงไปแล้วเอาตาตั้งมาเลยเอาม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 า เอามาเร็วมาเร็ว อือไม่วาดอือ โอ้ไปแล้วไม่วาดไปแล้ว ข้างหลังมาเกยตื้นอยู่นี่ค่ะเป็นวานเกยตื้นแล้วนะคะตอนนี้ เป็นวานเกยตื้นแล้วงามโชคเอา ไม่วาดมุดไปแล้วค่ะพี่เดีย
มาบ้านมา
วาดมาวาดมา วาดนี่ถ้าให้เล่นน้ำนี่ตรึดเลยค่ะเวียเวียขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเออเออ เออพ่อเล่ขึ้นแล้วเด้อนั่น พ่อเล่ขึ้นแล้ว พ่อเล่ขึ้นแล้วเอาลาจับเอาแม่วาดนาย โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหโอ้โหกลัวสามีไปก่อนนะคะนางรีบมาเลย นางรีบมาเลยนะคะอุ้ย
แยกเป็นสองฝักสองฝ่าย เมื่อเทวดาแยกเป็นสองฝักสองฝ่ายฟ้าฝนลมก็เปลี่ยนทิศทาง เมื่อลมเปลี่ยนทิศทางผลไม้ก็ออกนอกฤดูกาล
ไม่วาดขโมยขโมยอะไรกินไม่วาด
คนที่บริโภคผลไม้ก็ เป็นโรคภัยเบียดเบียน มีโรคหลายชนิดที่เกิดขึ้น
อ่า มาแล้ว
ตามปกติที่เกิดมายังไม่เคยได้ยิน
ไป กลับบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างโรค โรคกาฬโรคโรคหนู โรคที่ เกิดขึ้นจากอากาศเพราะสารพิษขึ้นไปรวมกันที่ท้องฟ้า เป็น
อ้าวอ้าว อ้าว ร้อย ร้อย มานี่มานี่ เต้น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 ขานี้ขานี้ขานี้ ขานี้ขานี้เต้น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 ยกหัวด้วยยกหัวด้วย ยกหัวยกหัวลูกยกหัวด้วย